เจียวกระเทียมให้หอมเนาะค่ะเนาะ เจียวกระเทียมให้หอม ป้าเดือนสิมาผัดบรอกโคลี ก็ใส่ ผัด ผัดบรอกโคลีใส่ไส้กรอกใส่ อั่น เบคอนเนาะค่ะเนาะ คั่วให้มันหอมให้มันเหลืองเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอาหารกินง่ายง่าย ยามมื้อเช้า ผัดบรอกโคลี นี่เด้อค่ะเด้อ ได้ที่แล้วก็เอาบรอกโคลีลงไป คนให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมันหอย มีน้ำมันหอย มี อั่น น้ำตาลผสมกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ใส่ผสมกัน จั่งค่อยกลมกล่อมดี ผัดได้ที่แล้วก็เอาใส่จานเข้าเสิร์ฟเลยนะคะเนาะ บ่ต้องเติมน้ำหลายเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำพอขลุกขลิก บัดฟอรี่ บรอกโคลีเนาะค่ะเนาะ ผัดบรอกโคลี สุกแล้วก็เตรียมเสิร์ฟ เป็นอาหารเช้าเนาะค่ะเนาะ สุกแล้วก็ปิดแก๊ส อาหารเช้า ผู้ใดอยากกินก็ อั่น เฮ็ดคือป้าเดือนไปกินเด้อค่ะเด้อ ลองเบิ่งแซ่บดีอยู่ ผัดบรอกโคลี ป้าเดือนก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง เฮ็ดง่ายๆค่ะ กินง่ายๆ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี เอาไว้ติดตามป้าเดือนคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามป้าเดือนแหน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ